สวัสดีครับผม พามากู้กับหนูยามเช้าครับผม <laughs> ใส่ไว้บ่ได้ให้เบิ่งตอนใส่ครับผม มาเบิ่งกันตอนกู้เลยครับ ตอนนี้ก็ตี 5 กว่าสิ 6 โมงแล้วครับผม เฮ้ มาลุ้นเบิ่งครับว่ามันจะหมานหรือไม่หมาน เฮ้ หลังแรกเป็นยังไง เหมือนเดิมนะฮะ หลังแรกยังบ่หมานครับผม ยังคือเก่า ลุ้นกันไปเรื่อยๆ ครับผม หลังที่สองก็เงียบครับผม เฮ้ มันจะมีให้สักตัวไหม เป็นปลาเขาล่างครับผม ปลาเขาบ่ได้เกี่ยว บ่มีน้ำ แห้งแล้งครับ ปลาเขาบ่มีเขาให้เกี่ยวครับ มีแต่หญ้า จะมีแต้มให้สักแต้มไหม ดีดแต่ไม่ถูก ยาฮ่าฮ่า มันเป็นยังไง มันดีดไม่ถูก
ซิ่งบ่
สงสัยจะหนูซิ่ง ไม้สวยๆ อย่างนี้มันต้องมีสักตัวแล้วน่า หลังนี้ก็บ่ถืก บ่ถืกบ่พอบ่ดีด หลังนี้เป็นไง หลังนี้ก็บ่ดีด ยาฮ่าฮ่า สี่หลังห้าหลังแล้วครับผม ยังเงียบเลยนะฮะ ธรรมดาที่ไหน ทางก็สวยๆ อยู่ ทำไมมันไม่ออก โอปากฮูก็บ่ออก
ไม่รู้ ทุกโจร ช่วยยายละ
เมื่อคืนแล่นเข้าฮูครับผม เฮ้ ยายมาดักปากรูเลยนะฮะ เข้าแล้วไม่ออกเลย โอ้ เหนื่อยใจเหลือเกิน ลุ้นต่อไปครับผม เฮ้ ยังมีเหลือ จะมีให้สักแต้มบ้างไหม อันนี้ก็บ่ดีด โอ้ ธรรมดาที่ไหน โอ้ หนาว หนาวอย่างแรงเลย หลังนี้ก็บ่ดีดอีก เย้ มันเป็นแบบไหน ฮอยหนูก็เต็มอยู่ครับผม ทำไมไม่เข้ากลับเลย
เดิม อ้าว
อ้าว มีแต้มครับ มีแต้ม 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 ฮ่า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 
มันวิ่งมาถึงนี่เลยเหรอ
มีแต้มแล้วนะฮะ ธรรมดาที่ไหน เฮ้เฮ้ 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 อู้ แต้มงามอยู่เลยครับผม นี่ นี่ หนึ่งแต้มแล้วนะฮะ แต้มสวยๆ เอ๊ะ อย่างนี้ไคแน่อยู่ ฮิฮิฮิ ธรรมดาที่ไหน ได้แล้วครับ หนึ่งแต้ม บ่ฟ้าวแล้วครับ บ่ฟ้าว ลุ้นเบิ่งอีกครับผม ว่าสิมีแต้มต่อไปอีกไหม ฮ่าฮ่า ได้แล้วครับ หนึ่งแต้มสวยๆ เอาอีกแต้มหนึ่งครับผม เฮ้ เฮ้ย
รุ่นเดียวกัน
ไหน ดูสิ
รุ่นเดียวกัน
นี่ครับผม ฮะ รุ่นเดียวกันครับ ใส่งามๆ กระดูกกรุบๆ นะฮะ ฮ่าฮ่าฮ่า ธรรมดาที่ไหน สองแต้มแล้วครับผม สองแต้มติดเลยนะฮะ ไอ้ยะ ยะ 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 ฮะ ฮะ ธรรมดาที่ไหน
ว่าทางนี้พรุนเลย จบใหม่
หลังนี้คือเก่าครับผม แถวนี้เจาะกันแท้พรุนเลยครับผม สองแต้มติดแล้ว มาแล้ว มาแล้ว เฮ้ ลุ้นกันต่อครับผม วังนี้ยัดปากฮูครับ เฮ้ เหมือนเดิมนะฮะ ยัดปากรู โอ้โห เป็นตาเข้าอยู่ครับผม
โกยจนกระจายเลย
โกยจนแปนเออเติร์ดหมดเลย โอ้ ธรรมดาที่ไหน หนาว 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 หลังนี้ มีอะไรไหม ยังเงียบอยู่เหมือนเดิมนะฮะ ไอ้ย่า อย่างน้อยถึงสองหลังติดแล้วครับผม <laughs> มีแต้มแล้วมีแต้มแล้ว วันนี้ไม่ฟาวนะฮะ ลุ้นเมืองอีกครับผม จะมีอีกไหมเฮ้ย
มิด
มีไหมเฮ้ย เงียบกริบ อุตส่าห์อุอะอย่างดี สุดท้ายแล้วครับผม เฮ้ยมีไหม
ดีดบนู
กับดีด ดีดเฉยๆ
โอ้โหหนูซิงน้อย โอ
หนูสุด้ท้ายกับหนูซิงนะฮะ มันก็น้อยพูดเหนื่อยใจเหลือเกิน เท่านิ้วโป้มือ ธรรมดาที่ไหน หนูซิงหน่อยครับ ดีดไม่พอดีดถูกตัวมันอีก เหนื่อยใจเหลือเกิน ได้อยู่ครับสองเต็มนะฮะ เฮ้ ธรรมดาที่ไหน
คุณกูจนพุ่นเลย
หูจนพุ่นหมดเลยครับผมเช้านี้ เฮ้ เดี๋ยวต้องมีซ้ำนะฮะแถวนี้ หนูหนาชิ้นยังเหลือหลายครับ นี่ครับผมฮะสองแต้มงามๆครับ ธรรมดาที่ไหน ใส่สวยๆเลยครับผม <laughs> ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหล้วครับผมหมานอยู่ สองแต้มสวยๆเลยนะฮะ เฮ้เฮ้